แหมหนูเปิ้ล มาได้จังหวะพอดีเลยมาเข้ามากินข้าวก่อน หนูมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เอ่อแล้วกัญญาล่ะคะพ่อ
อ๋อ ลายนั้นน่ะหลับไปแล้ว
หรอคะ อืมพ่อคะหนูขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้สิ หนูจะถามอะไรเหรอ
ทำไมพ่อถึงให้หนูเก็บกระเป๋ามาที่บ้านด้วยคะ
หนูจะเพิ่งถามอะไรตอนนี้เยอะเลย ไปเข้ามาในบ้านก่อน เดี๋ยวพ่อจะพาหนูเอากระเป๋าไปเก็บไว้ที่ห้องก่อนนะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างห้องเนี้ยหนูพอจะนอนได้ไหม
ฮะ คืนนี้หนูต้องนอนที่นี่เหรอคะ
อืมก็ใช่นะสิ
หนูว่าหนูคงนอนที่นี่ไม่ได้หรอกค่ะพ่อหนูต้องรีบกลับบ้าน
แหม นี่ก็ปิดเทอมอยู่ มานอนค้างเพื่อนๆกันยาเขาบ้างเพราะว่าที่บ้านหนู เขาคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง
แล้วกัญญาเขาจะตื่นเมื่อไหร่เหรอคะ
คืนนี้ เขาคงไม่ตื่นแล้วแหละ
งั้น คืนนี้หนูนอนที่นี่ก็ได้ค่ะ พ่อทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะ นั่นบอส แล้วก็นั่นสามีของน้องพิมพ์นี่หว่า ทำไมเขาดูสนิทสนมกันจังเลยอะ หรือว่า น้องพิมพ์
ว่าไงคะพี่อยู่มีอะไรเปล่าคะ
เอ่อคือว่า
อืม ฮัลโหลที่รักโทรมามีอะไรเปล่าคะ
จะโทรมาถามว่าวันเนี้ยที่รักจะกลับบ้านกี่โมง
อืมทำไมหรอคิดถึงเขาหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
วันนี้เขาน่าจะกลับดึกเลยอะพอดีว่า มีงานด่วนที่ต้องเคลียร์ให้เสร็จวันนี้เลย ยังไงที่รักหาอะไรทานเองก่อนได้ไหมอ่ะ
เหรอ เขาอยากกินข้าวกับที่รักแล้วอ่ะ
เขาขอโทษนะพอดีว่ามันงานด่วนจริงๆอะ
แล้วทำไมเมื่อเช้าตัวเองไม่เห็นบอกเขาเลยอ่ะ
ก็บอสอะเพิ่งโทรมาบอกเมื่อกี้เองเขาก็ว่าจะโทรไปบอกที่รักแต่พอดีว่าที่รักโทรมาซะก่อนไง
อืมอืมก็ได้ อย่าลืมหาอะไรทานด้วยนะ เขาเป็นห่วง
ได้ครับ เดี๋ยวทำงานเสร็จจะรีบกลับไปหาเลย
โอเค โอเค
น้องพิมพ์
โทษทีค่ะพี่ยุง เมื่อกี้พี่ยุงบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับพิมพ์เรื่องอะไรเหรอคะ
อ๋อ พี่แค่อยากจะถามพิมพ์ว่า พิมพ์ได้ไปพักเที่ยงมาหรือยัง
ยังเลยค่ะ พอดีว่าพิมพ์อยากจะทำงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อนจะได้กลับไปทานข้าวที่บ้านนะคะ
อ้าว ในเมื่อกี้พิมพ์บอกว่า คืนนี้จะอยู่ดึกไม่ใช่เหรอ แล้วจะทนหิวไหวเหรอ
นี่พี่ยุงแอบฟังพิมพ์คุยโทรศัพท์เหรอคะ ก็ถ้าเกิดว่าพิมพ์ทำงานให้มันเสร็จทันเวลาเนี่ยพิมพ์ก็จะได้ไม่ต้องอยู่ดึกไงคะพี่ยุง
อ๋อจ้ะ ขยันเนาะ บอสจะรู้ไหมนะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่
เมื่อกี้พี่ยุงพูดว่าไงนะคะ
อ๋อ เปล่าจ้ะ พิมพ์แค่อยากจะบอกพิมพ์ว่าพิมพ์อ่ะ น่าจะดูแลตัวเองบ้าง ไม่ต้องทุ่มเทให้บริษัทขนาดนี้ก็ได้
ก็ตอนเนี้ยเราเป็นลูกจ้างเขานี่คะ พิมพ์ก็แค่อยากจะทำงานให้มันเสร็จเรียบร้อยทันเวลา เขาจะได้ว่าเราไม่ได้ไงคะ เอาเป็นว่าขอบคุณพี่ยุงมากนะคะที่เป็นห่วง ยังไงพิมพ์ขอตัวทำงานต่อก่อนนะคะ
อืมจ้ะ
เข้ามาได้
อ้าวพิมพ์มีอะไรเหรอ ถ้าไม่ด่วนไว้ค่อยคุยนะพอดีฉันรีบ
อ๋อ น่าจะด่วนนะคะ นี่ค่ะ งานที่บอสบอกให้พิมพ์รีบทำให้ด่วน ตอนนี้พิมพ์ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวบอสลองดูก่อนว่ามีตรงไหนต้องแก้ไขเพิ่มเติมหรือเปล่าค่ะ
ฮะ เธอทำเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหนเอามาดูสิ อืมดี งานเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง ไม่มีส่วนไหนที่ต้องแก้ไขเพิ่มเติมแล้วล่ะ แต่ ในฐานะที่เธอทำงานเร็วดี ฉันก็เลยมีงานด่วนเพิ่มให้เธออีกหนึ่งงาน ฝากเธอรีบทำให้ฉันด้วยนะ และฉันจะส่งรายละเอียดให้เธอทางอีเมล แล้วเธอก็ต้องรีบทำให้เสร็จก่อนแปดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ เธอทำได้ใช่ไหม
ได้ค่ะบอส
อืมดีมาก งั้นฉันรีบกลับก่อนนะ
ค่ะ
นี่น้องพิมพ์ รีบกลับบ้านไปทานข้าวเถอะ เดี๋ยวงานเนี้ยพี่อยู่ทำเอง พิมพ์รีบกลับไปเคลียร์เรื่องของพิมพ์เถอะ
พิมขอบคุณพี่ยุมากนะคะ
ตัวคุณหอมจังเลยนะครับ
ยังไม่ทันได้หอมเลย รู้ได้ไงว่าหอม
ว่าแต่วันนี้มีค่าหอมไหมครับ
นี่จ้ะค่าหอม ส่วนค่าอย่างอื่น พี่ขอจ่ายเป็นเช็คแล้วกันนะ
ทำอะไรกันอยู่หรอ
ที่รักคุณกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ฉันก็กลับมาถึงตั้งแต่ตอนที่คุณพูดว่า ตัวหอมจังเลยอะ เอ้า สวัสดีค่ะบอส อ๋อ ไม่ใช่สิ เรียกว่าคุณทิตาก็น่าจะพอแล้วมั้ง เพราะว่าต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่ทำงานร่วมกับคุณอีก พรุ่งนี้ฉันจะไปทำงานที่ใหม่ ฉันขอลาออกตรงนี้เลยนะคะคุณทิตา ส่วนเงินเนี่ยขอบคุณนะคะ
ที่รักนี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างของคุณเนี่ย จริงๆแล้วเงินเนี่ยมันยังไม่พอเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าไม่เป็นไร ฉันใจดี ถือว่าทำบุญให้มันกินแล้วกัน
พิมพ์ ผมเป็นสามีของคุณนะคุณจะทำเกินไปแล้วนะ
ฉันนี่หรอทำเกินไป ทุเรศว่ะ ผู้ชายอย่างแกมันก็เกาะผู้หญิงกินไปวันๆเนี่ยแหละ แกรู้ไหมว่าตอนนี้ฉันรู้สึกยังไง ฉันรู้สึกดีใจมากเลย ที่แกเผยธาตุแท้ออกมาได้เร็วดี ฉันจะได้ไม่ต้องมาทนอยู่กับผู้ชายห่วยๆแบบแกไง ไปเลย ไปรีบเก็บข้าวของของแกแล้วออกไปจากบ้านฉันเลยไป
ได้ คนอย่างฉันอ่ะไม่ง้อคนอย่างเธอหรอก พี่ครับต่อไปผมจะได้ไปอยู่พี่แล้วนะครับ
ใครบอกยะ ว่าฉันจะให้เธอไปอยู่ด้วย ฉันก็แค่เล่นๆสนุกสนุกไปวันๆก็เท่านั้นเอง ผู้ชายในสต็อกของฉัน มีอีกเป็นโหลจ้ะ เอาเป็นว่าต่อไป ไม่ต้องติดต่อมาหาฉันอีกเข้าใจไหม เสียอารมณ์จริง
เฮ้ยพี่ พี่จะทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะ ผมเป็นผัวพี่แล้วนะ
โอ๊ยอย่ามายุ่งกับฉัน
เฮ้ยพี่ รอก่อน